ปันเป็นเด็กชายขี้สงสัย เขามีกระปุกออมสินรูปหมูสีชมพู ที่แม่ให้ไว้ตั้งแต่วันเกิด ปันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเก็บเงินไว้ในกระปุก แทนที่จะเอาไปซื้อขนมตอนนี้เลย วันหนึ่ง ปันเจอของเล่นที่อยากได้มาก แต่มันแพงกว่าเงินที่เขามี แม่บอกว่าถ้าเขาเก็บเงินในกระปุกไปเรื่อยๆ สักวันก็จะมีพอ ปันเริ่มหยอดเหรียญทุกวัน แม้เพียงวันละเหรียญเดียว หนึ่งเดือนผ่านไป กระปุกเริ่มหนักขึ้น ปันรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เขย่ามัน จนวันหนึ่ง เขานับเงินและพบว่ามีพอที่จะซื้อของเล่นที่ต้องการได้ ขณะจะซื้อ เขากลับลังเล เรารอได้นี่นา แล้วถ้าเก็บต่ออีก จะได้ของที่ดีกว่าไหม ปันยิ้มแล้วเก็บเงิน จากนั้นเขาก็เดินออกจากร้านด้วยหัวใจเบาๆ การรอคอยอย่างมีวินัย สอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราต้องการ และบางครั้ง สิ่งที่เราได้จากการรอ มีค่ากว่าสิ่งที่เราต้องการตั้งแต่แรก